สวัสดีครับมาดูดวงรายวันกันครับกับคุณหนุ่มพยากรณ์นะครับทางช่องรายพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 เมษายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับตรงกับวันพฤหัสขึ้น 10 ค่ำนะครับเดือน 5 ปีมะโรงนะครับจศ 1386 นะครับตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับ ก็สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง 7 วันพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง 7 วันนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในการวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับเพราะว่าผลการทำนายแต่ละครั้งก็จะมีผลแค่วันต่อวันเท่านั้นนะครับถ้าเผื่อวันนี้ฟังแล้วผลการทำนายไม่ดีขึ้นมาก็พรุ่งนี้ฟังใหม่ได้ครับเพราะว่าผลการทำนายก็มีผลแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับและการกดติดตามนะครับก็ง่ายมากครับก็สามารถกดติดตามทางมุมล่างขวาของจอได้เลยนะครับจะมีคำว่ากดติดตามอยู่นะครับและผู้ที่กดติดตามนะครับก็ระบบก็จะเตือนทุกครั้งนะครับเวลามีคลิปใหม่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งคลิปใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วก็สามารถที่จะ รับชมรับฟังคลิปใหม่ได้ ด้วยทันทีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีคลิปให้ฟังพบกันได้ทุกวันนะครับในบนช่อง YouTube Channel นี้นะครับโอเคงั้นเรากลับมาดูดวงรายวันกันต่อนะครับสำหรับดวงรายวันในวันนี้เราก็จะเริ่มที่ชาววันอาทิตย์เช่นเคยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงิน ความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงเหรียญก็ถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่โชคลาภนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่7เหรียญถือว่าการงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับทั้งคนที่ค้าขายก็ถือว่ามีเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างเรียกว่าระดับยอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในความรักกันครับความรักของชาววัน อาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ไม้ก็ถือว่าความรักก็ยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาวอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่6ถ้วยนะครับถือว่าวันนี้ การสานต่อความสัมพันธ์ของชาวโสดวันอาทิตย์ก็ยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับหรือว่าวันนี้ถ้าใครยังโสดจริงอาจจะมีคนที่อายุ ต่างจากเรามาชอบเราก็ได้นะครับวันนี้นะครับจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Magician นะครับถ้า Magician ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของ ชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข57นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข48นะครับ แล้วก็หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข20นะครับ 57 48 แล้วก็ 20 นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภ เป็นเช่นเราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เรา ได้ไพ่ The Hangman ถือว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงครับชาววันจันทร์รอไปก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ของการงานครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ The High Priestess หรือราชินีพระจันทร์ถือว่าวันนี้การงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่า มียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ความรักกันความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่3ดาบนะครับถ้า3ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังนะครับอาจจะมีเรื่อง ของมือที่3มาสอดแทรกทำให้เกิดความขัดแย้งขัดแย้งครอบครัวเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติกันดีๆนะครับ อะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำนะครับ แล้วก็พยายามเจรจาอ่อนโยนกันดีๆแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ ราชินีดาบก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์นะครับ ก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ต่อมาเรามาสู่กันในแง่ของ สุขภาพกันนะครับ สุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Tower ถ้า The Tower ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันจันทร์นะครับให้ระวังในแง่ของอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นไว้ด้วยเช่นกันครับเพราะว่า จะเป็นอุบัติเหตุในแง่ของการเดินทางนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตบ้านหรือในที่ทำงานด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ให้ระวังอุบัติเหตุไปบ้างนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามให้ระวัง แล้วก็สุขภาพปัญหาสุขภาพเล็กน้อยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีสติก็อาจจะผ่านพ้นมาดีไปได้นะครับ จากนั้นเรามาสู่กันที่เลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข98นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือ หมายเลข04นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข49นะครับ98 04 แล้วก็49นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ชาวอังคารกันต่อเลยนะครับว่า ชาวอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับมีอะไรต้องเฝ้าระวังนะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่3ไม้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเขาได้นะครับสำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่5เหรียญนะครับแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับมีเรื่องที่ต้องแก้ไข ด้วยค่อนข้างเยอะแล้วกันพยายามต้องรับให้ดีนะครับแล้วก็ในแง่ของคนที่ค้าขายวันนี้ก็อาจจะ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นพยายาม วางแผนตั้งรับกันดีๆนะครับอะไรที่ต้องเลื่อนได้ถ้าเลื่อนไปได้ก็เลื่อนไปก่อนนะครับ แล้วก็ในแง่ของความรักกันนะครับเรามาดูในแง่ความรักของชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่5ดาบนะครับถ้า5ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้นะครับสถานภาพของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็พยายามตั้งสติในการคุยกันเจรจากันนะครับอย่างที่เบาหน่อยให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะครับจะได้ผ่านพ้นนี้ไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของชาวโสดนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่ The Lover ถ้า The Lover ขึ้นมาแสดงว่าวันที่สัมพันธภาพของชาวโสดวันอังคารก็ยังสานต่อไปได้ก็ดีนะครับค่อนข้างดีนะครับหรือว่าใครที่ยังโสดจริงๆวันนี้ก็จะเจอคนที่ถูกใจนะครับวันนี้เป็นวันของการ The Lover นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของสุขภาพกันครับสุขภาพของชาวอังคารที่มีสุขภาพของชาวอังคารนะครับวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่6ไม้ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของเลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข56นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข12นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข35นะครับ56 12แล้วก็35นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์เล่าทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ ชาววันพุธกันต่อเลยนะครับว่า ชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธเป็นเช่นไรนะครับ ในต้องตั้งรับในต้องเฝ้าระวังไหมนะครับเรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่ The Tower นะครับถ้า The Tower ถือว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับชาววันพุธรอไปก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ คิงถ้วยนะครับถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็คนที่ค้าขายวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางโบกได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาดูกันในแง่ความรักกันนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Devil นะครับถ้า The Devil ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังนะครับอาจจะมี เรื่องของมือที่3เข้ามาสอดแทรกทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเรื่องของมือที่3ได้นะครับเพราะนั้นพยายามตั้งสติในแง่ของการคุยกันเจรจากันหน่อยนะครับอะไรที่ ไม่ควรทำก็อย่าทำนะครับเพราะร่วมมือกันได้จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของชาวโสดนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่10ดาบนะครับถ้า10ดาบขึ้นมาถือว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับเพราะนั้น พยายามตั้งสติในการคุยกันนะครับอะไรร่วมมือได้ก็เอาร่วมมือครับถ้าไม่ไหวก็หลบไปก่อนสักวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่9ถ้วยถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคกันต่อเลยนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข53นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข06นะครับเลขหมายเลข1นะครับ จะเป็นหมายเลข51นะครับ53 06แล้วก็51นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับว่า ชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยครับ โชคลาภของชาววันพฤหัสนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ อัศวินเหรียญถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางโบสถ์นิดหน่อยเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในแง่โชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานกันนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นป้ายจาก Wheel of Fortune ถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็รวมทั้งคนที่ค้าขายในวันนี้ถือว่ามียอดขายระดับปังๆรัวๆได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Hermit ก็ถือว่าสัมพันธภาพของความรักในครอบครัวของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ อัศวิน ไม้นะครับถ้าอัศวินไม้ขึ้นมาถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันพฤหัส ก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับยังไม่ต้องห่วงในแง่ของชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของสุขภาพกันครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินี ไม้นะครับถ้าราชินีไม้ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสวันนี้ในแง่ของสุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข55นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข11นะครับ เลขหมายเลข1นะครับ ก็คือหมายเลข81นะครับ55 11แล้วก็81นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นเช่นไรนะครับเราต้องตั้งรับไหมต้องเฝ้าระวังไหมนะครับของชาววันศุกร์ครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ อัศวินเหรียญถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางผลหน่อยเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ในแง่โชคลาภนะครับ ต่อจากนั้นเราไปดูกันในแง่ของการงานครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่9ดาบนะครับถือว่าวันนี้การงานอาจจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับรวมทั้งคนที่ค้าขายก็เช่นกันนะครับอาจจะมีปัญหากับ ลูกน้องหรือลูกค้าเกิดขึ้นก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นพยายามวางแผนตั้งสติตั้งรับดีนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ได้แก้ไขได้ทันนะครับ จากนั้นเรามาสู่การในแง่ของเลข มาสู่กันในแง่ของความรักกันนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่4ไม้นะครับถือว่าวันนี้สัมพันธภาพความรักยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ ชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่พระสังฆราชนะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดวันศุกร์ก็ยังสานต่อ ความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังโสดอยู่ จริงๆในวันนี้นะครับวันนี้ก็ยังต้องมีความสุขแบบโสดๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ในแง่ของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับไพ่สี่ถ้วยคือถือว่าวันนี้ชาวสุขภาพของชาววันศุกร์ก็ให้ระวังอาจจะมีอาการไม่สบายเล็กน้อยขั้นเนื้อขั้นตัวไม่สบายเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น พยายามดูแลสุขภาพหน่อยนะครับ ถ้ารู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวไม่สบายก็แนะนำว่าให้รีบหาหมอทานยาแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ จากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข02นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข58นะครับ เลขหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข36นะครับ02 58แล้วก็36นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันเสาร์กันต่อนะครับว่า ชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับเลยต้องตั้งรับไม่มีต้องระวังนะครับสำหรับชาววันเสาร์เราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เดอะมูนถือว่าโชคลาภยังไม่เข้านะครับชาววันเสาร์รอไปก่อนนะครับ ต่อมาในแง่ของการงานนะครับ การงานของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่หนึ่งถ้วยถือว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับรวมทั้งคนที่ค้าขายวันนี้ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนระดับกลางบวกได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาสู่ในแง่ความรักกันนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Empress ถือว่าวันนี้นะครับ สภาพในครอบครัวยังรักกันหวานชื่นอยู่นะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับหรือว่าอาจจะเป็นวันที่มีข่าวดีในแง่ของสมาชิกใหม่ในครอบครัวเกิดขึ้นได้ด้วยกันนะครับในแง่ของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่เด็กถือดาบก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดวันเสาร์ก็อาจจะมีเรื่องที่ระหองระแหงกันเกิดขึ้นได้นะครับในแง่ของสัมพันธภาพเพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติในการคุยกันเจรจากันนะครับหนักที่เบาหน่อยอภัยกันได้ก็ให้อภัยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับสำหรับชาวโสดวันเสาร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่7ถ้วยก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์ วันนี้ก็หายห่วงไปได้นะครับในแง่สุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในที่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข 63 นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข 17 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 61 นะครับ 63 17 61 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนที่7วันในวันนี้เพราะต้องเลขนำโชคของคนที่7วันนะครับคนที่ทายไปถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้ตรงท่านหนึ่งท่านใดนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ตรงกับดวงของท่านก็ สามารถทักมาดูดวงเป็นการเสริมดวงกับคุณหนุ่มตามรายละเอียดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยเช่นกันนะครับหรือสามารถพบคุณหนุ่มได้ในแอปพยากรณ์ดวง360ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับท่านที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ระบบจะเตือนทุกครั้งนะครับเวลามีคลิปใหม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังในวันนี้นะครับประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงเราก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ